วันนี้เราก็จะเอาหอยไปปล่อยนะคะ ไม่รู้มันตายหรือยัง ไม่ตายหรอกมั้ง เนี่ย ต้องครึ่งถังนะคะเนี่ย เยอะมาก เพราะว่าเราจะไปเที่ยวอีกแล้วนะคะ แล้วเมื่อคืนก็มี ญาติพี่น้องมากินข้าวด้วยก็เลย <coughs> ไม่ได้ทำตัวนี้นะคะ ทำแต่ยำแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวไปถึงทะเลก่อนถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ ทำแอปเปิลเวอร์จิไมต์นะคะ อร่อย
Just over there.
ฮะ
It's just over there.
โอ้แดดเลย
Yeah.
ฟ้าฟ้าฟ้า เมื่อวานเรา <laughs> ตกปลาตรงนู้น ลิบๆนู่นนะคะ นี่ แล้วเราก็ปล่อยน้องไปแล้ว ไม่รู้ว่าน้องจะอยู่ได้ไหม
That's a French island in the middle there.
What island?
French Island.
French Island.
Yeah.
มันเป็นป่าของกลางเหมือนที่เราหาเมื่อวานนะคะ เยอะมากเมื่อวานเนี่ย กะว่าจะกินสักหน่อย จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกิน สรุปแล้วเขามากินดินเนอร์กันที่บ้าน เราก็เลยอด ก็เป็นสวนหย่อมน้อยๆนะอ้วน What it call here?
Tooradin.
Jordan.
Yep.
What in your glasses? Yeah. Jordan.
Tooradin.
Jordan.
Yeah.
Okay, we go.
You go.
Yeah. โอเค เราก็จะเดินทางไปอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ไปอีกเมืองหนึ่ง เพื่อที่จะไปเอารถนะคะ เราก็ จะไปบ้านยายเขานะคะ ตอนนี้8 โมงนะคะ เราจะออกเดินออกกำลังกายนิดหน่อย บรรยากาศเหมือนเมืองไทยมากๆ ก็คือชนบทนั่นแหละค่ะ ชนบทก็ชนบทบ้านเรานะคะ นั่นก็เป็นบ้านญาตินะคะ เป็นฟาร์มหลังใหญ่มาก มาก ข้างในมี5ห้องนะคะ5ห้องแล้วก็ห้องเก็บของอีก5ห้องนะคะ โอเค เราจะเดินนะคะ เราจะไม่ถ่ายเพราะว่ามือเราจะสั่น ตอนเวลาเราเดินนะคะ จะพยายามถ่ายไม่ให้สั่นนะคะ โอเค เราจะสตาร์ทเดิน มาดามอยากเข้าห้องน้ำมาก แต่ไม่กล้าเข้านะคะ ห้องน้ำมันมีอยู่สองห้องนะคะ มันอยู่ในห้องนอนห้องหนึ่ง แล้วก็อยู่ห้องนอกห้องหนึ่ง มาดามก็ไม่กล้าเข้านะคะ อยากจะมานั่งในป่าก็น้ำค้างเต็มอีก อุ้ย อัดอั้น2 วันไปกลับไปเข้าบ้านนะคะ โอเค มาดามจะไม่ถ่ายนะคะ เพราะว่าผู้ชายรอ